สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้ประเดิมเปิดหัวฟุตบอลโลกไปนี่ก็เจ็บจุกๆเลยเจ้าภาพไม่มาตามนัดครับ ยิ่งดูก็ยิ่งว่าโอ้ยกูเรียบร้อยแล้วแน่ๆ ฟอร์มไม่ดีครับ เล่นไม่ได้เรื่องเลยแหละ วันนี้ครับเอาใหม่ครับเซเนกัลจะเจอกับเนเธอร์แลนด์เตะในเวลา ห้าทุ่มครับ ไปพูดถึงทั้งสองทีมกัน เริ่มที่ฝั่งของเซเนกัลกันก่อนครับเพิ่งคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพมาแต่ข่าวไม่ดีก็คือซาดิโอมาเน่ตัวเก่งของทีมนั่นแหละที่ไม่พร้อมแล้วก็ถอนตัวไปแล้วตัวเจ็บนี่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับอับดูดิยาโลนี่ก็ยังเจ็บอยู่ครับส่วนคนอื่นๆนี่ก็พร้อมแหละผู้รักษาประตูอย่างเอดูอาร์เมนดี้กองหลังอย่างคูลิบาลี่อะไรพวกนี้พร้อมช่วยทีมทั้งหมดครับ ส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับถือว่าเป็นทีมม้ามืดเลยนะในทัวร์นาเมนต์นี้ครับสภาพความพร้อมที่ใช้งานไม่ได้เกมนี้ก็คือเมมฟิสเดปายครับและที่ต้องเช็คฟิตก็ยังมีดุมฟรีด้วยแบ็คขวาเนี่ยต้องเช็คฟิตกับวิงแบ็คขวาส่วนคนอื่นเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับนาธานอาเก้ เฟอร์จิลฟานไดแฟรงกี้เดยองตัวเก่งๆเนี่ยพร้อมช่วยทีมทั้งหมดนะครับ วันนี้ดูแล้วเนเธอร์แลนด์เนี่ยน่าชนะได้นะวันนี้น่าจะได้ถอนทุนจากเมื่อวานคืนครับวันนี้ผมชอบแล้วก็เชียร์เนเธอร์แลนด์ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha แปดแปด ไว้ด้วยนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ